จังหวัดชัยนาทรับมอบไข่ไก่และรถจักรยานจากภาคเอกชน เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับสถานที่พักคอยจำนวน ห้าสิบสอง แห่ง บริษัทคากิลมิชไทยแลนด์จำกัดนำไข่ไก่จำนวน เจ็ดร้อย แผงรวม สองหมื่นหนึ่งพัน ฟอง มอบให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาทเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับสถานที่พักคอยจำนวน ห้าสิบสอง แห่ง รวมถึงรถจักรยานจำนวน ห้า คัน ส่งมอบให้กับเด็กนักเรียนยากไร้ในอำเภอหันคาจำนวน สอง คัน และอำเภอหนองมะโมงจำนวน สาม คัน โดยมีนายสมบูรณ์สิริเวชผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยนางจุราภรณ์สิริเวชนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาทและประธานหอการค้าจังหวัดชัยนาทเป็นตัวแทนรับมอบ นอกจากนี้นางทิติรัตน์เรืองสังวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทได้นำสิ่งของเครื่องใช้จากการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มอบให้กับนายอำเภอวัดสิงห์นายอำเภอหนองมะโมงและนายอำเภอเนินขามอำเภอละ ยี่สิบ ชุดเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ต่อไป